มาค่ะทุกคนมาทำน้ำผักผลไม้ปั่นเพื่อสุขภาพกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะเรียกว่า Red Smoothie นะคะ ก็ชื่อเก๋มากเลยเนาะ ก่อนจะเริ่มชมยังไงเนี่ย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ มาดูส่วนผสมกันนะคะ เริ่มจากแอปเปิลนะคะ ก็ประมาณหนึ่งลูกนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ จากนั้นก็จะเป็นแครอทค่ะ ถ้าเป็นลูกเล็กก็ประมาณครึ่งลูกนะคะ ถ้าลูกใหญ่ก็หนึ่งในสามนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปจ้าเป็นมะเขือเทศนะคะอันนี้เป็นมะเขือเทศลูกใหญ่นะคะ ก็ใช้ประมาณหนึ่งลูกนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆใช้ลูกเล็กเนี่ยก็กะให้มันได้เท่ากับปริมาณหนึ่งลูกเนาะ ต่อไปนะคะเป็นบลูเบอร์รี่นะคะอันนี้ประมาณถ้านับนับดูก็น่าจะประมาณยี่สิบลูกเนาะลูกเล็กๆ ถ้าใส่เยอะกว่านี้มันจะออกรสเปรี้ยวๆนะคะ ถ้าใครชอบก็ใส่เยอะๆได้เลยค่ะ ต่อไปก็เป็นโยเกิร์ตนะคะ ต้องเป็นรสธรรมชาตินะคะ จะได้ไม่อ้วนเนาะ มาที่พระเอกนางเอกของเรากันนะคะ ก็จะมีผงผักคอลลาเจนนะคะ แล้วก็ผงอาซาอิเบอร์รี่ค่ะ จริงๆเพื่อนๆจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ แต่ว่าเราลองมาแล้วเนี่ย เราว่าสองยี่ห้อเนี้ยโอเคสุดละค่ะสำหรับเรา ต่อไปก็จะเป็นเมล็ดแฟลกนะคะ เป็นเมล็ดแฟลกออร์แกนิกค่ะ อันนี้ซื้อได้ที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลย จากนั้นนะคะก็จะมีน้ำเปล่าน้ำเย็นนะคะ แล้วก็น้ำผึ้งต้องเป็นน้ำผึ้งแท้นะคะ เมื่อส่วนผสมครบแล้วก็เตรียมใส่โถปั่นกันเลยค่ะ เริ่มที่แอปเปิลนะคะ เทลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็จะเป็นแครอทนะคะ เทลงไปเลยเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศนะคะ ใส่ลงไปเลย จากนั้นนะคะก็จะเป็นตัวบลูเบอร์รี่นะคะ ใส่ลงไปเลยเช่นเดียวกันค่ะ ตัวต่อไปนะคะพระเอกนางเอกของเราผงผักคอลลาเจนค่ะ จะบอกว่ารสชาติตัวนี้อร่อยมาก ทานเดี่ยวๆยังรอดเลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปหาทานกันดูเนาะ อันนี้ใส่ไปหนึ่งช้อนตวงที่เขาใส่มาให้นะคะ จากนั้นค่ะก็จะเป็นผงอาซาอิเบอร์รี่นะคะ superfood ของเรานะคะ ตัวนี้ทานเดี่ยวๆไม่ค่อยรอดนะคะ แต่ถ้าใครทานได้นี่ก็ถือว่าเก่งมากเลยนะคะ ยังไงลองไปหาทานกันดูเนาะ แต่ว่าแนะนำใส่ปั่นกับผลไม้แบบนี้ค่ะ โอเคสุดแล้ว หรือไม่ก็ทานกับตัวผงผักคอลลาเจนเมื่อกี้ก็โอเคนะคะ ต่อไปก็จะเป็นโยเกิร์ตนะคะ อันนี้เราใส่ไปแค่ครึ่งถ้วยนะคะ เพราะเราไม่อยากให้มันออกรสชาติของตัวโยเกิร์ตมากอะค่ะ แต่ถ้าใครชอบก็ใส่ไปทั้งหมดเลยก็ได้นะคะ ตัวต่อไปค่ะ เป็นเมล็ดแฟลกออร์แกนิกของเรานะคะ ใส่ลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เทกะกะเอาค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะก็จะเป็นน้ำเปล่าน้ำเย็นนะคะ ใส่ลงไปกะว่าให้ได้ประมาณครึ่งของผักผลไม้ที่เราใส่ไว้ในโถเนาะ ถ้าใส่เยอะเกินไปอะค่ะ มันจะเหลวแล้วก็รสชาติไม่อร่อยนะคะ จากนั้นก็นำเข้าเครื่องปั่นนะคะ พร้อมปั่นได้เลยนะคะ อุ๊ยตายแล้วเพื่อนๆ เราลืมถ่ายคลิปตอนใส่น้ำผึ้งอะค่ะ ยังไงเพื่อนๆอย่าลืมใส่กันนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ หรือถ้าใครชอบหวานมากเนี่ยก็เพิ่มปริมาณได้เลยนะคะ ก็ปั่นไปเลยค่ะ ปั่นให้ละเอียดเลย ถ้าเครื่องปั่นของใครอะค่ะกำลังไม่แรงมากก็อาจจะใช้เวลาปั่นนานนิดนึงเนาะสำหรับของเราเนี่ยปั่นแป๊บเดียวก็ละเอียดแหละ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็เทใส่แก้วพร้อมดื่มเลยเนาะ ถ้าปั่นแล้วเนี่ยเพื่อนๆพยายามดื่มทันทีเลยนะคะ อย่าทิ้งไว้นานไม่งั้นคุณค่าทางสารอาหารนะคะ มันจะหายไปเนาะ โห Red Smoothie ของเรานะคะ สีสันน่าทานมาก แล้วก็รสชาติอร่อยด้วยนะคะ ในแก้วนี้ก็รวม superfood ไว้เพียบเลยนะคะ ยังไงเพื่อนๆอย่าลืมลองไปทำทานกันดูเนาะ รสชาติอร่อยมากๆ แถมมีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยค่ะ ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ไว้ไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ